เอาละครับวันนี้มาอยู่ที่สำนักปลัดนายกรัฐมนตรีนะครับ เพื่อมารับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลนะครับ 1111 เพื่อที่จะมาร้องเรียนเรื่องของเพจปลอมที่มันก๊อปปี้เพจเราแล้วก็ไปหลอกคนทั่วไปในเรื่องของหมูหัน Delivery นะครับ ก็จะมาร้องเรียนเพื่อให้ทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าไม่ได้ช่วยผมคนเดียวนะ ช่วยคนที่ถูกหลอกลวงแล้วก็ถูกต้มตุ๋นไปหลังจากที่ถูกหลอกให้โอนเงินไปจากบัญชีม้าทั้งหลายบัญชีม้าก็ต้องโดนด้วยนะครับ เพราะต่อไปนี้บัญชีม้าเนี่ยตัวดีเลยไปขายกันเนี่ยแล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาก็ต้องซวยด้วย นี่มาร้องบัญชีม้าด้วยนะร้องเพจปลอมด้วยร้องหลายหน่วยงานด้วย ก็จะให้รัฐบาลช่วยแล้ว เพราะนั้นมันเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้ว เพราะว่ามีหลายคนโดนโกง โดนหลอกโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของ แล้วผมก็โดนด่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งยอดขายผมก็หายด้วย ผมก็เดือดร้อนหมด เพราะนั้นเอาจริงนะครับ เรื่องนี้เดี๋ยวจะมาเจอกับท่านผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีด้วยเดี๋ยวจะร้องกับตัวเองเลย วันนี้เรื่องใหญ่เอาให้ใหญ่สุดๆไปเลย ไปดูวันนี้รถหมูหันมาด้วย เดี๋ยวเลี้ยงพี่นักข่าวเลี้ยงพี่สำนักนายกด้วยเลยนะอ่ะไปร้องเรียนกันต่อ
กรณีนี้ให้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าการใช้บัญชีม้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัญชีม้าที่ผ่านโอนไปยังบุคคล ในเพจของหม่อมถนัดแดกนั้นจะใช้ชื่อบริษัทเป็นคนรับเงินในการโอนเงิน จะไม่ใช้เป็นชื่อของบุคคล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านมาจากการรับเรื่องราวร้องทุกข์ของผมนั้นเนี่ยก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วมีปัญหาในกรณีของการโอนเข้าบัญชีบุคคลแทบทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการตั้งข้อสังเกต
คืออันดับแรกเลยนะครับ อยากจะฝากบอกประชาชนทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าอะไรในออนไลน์นะครับ ตอนนี้นะครับ Facebook เองเนี่ยก็ มีปัญหาในเรื่องของการปิดกั้นเพจปลอมเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดูเพจจริงง่ายๆครับ เราจะมีธงฟ้าอยู่นะครับเขาเรียกติ๊กถูกเครื่องหมายติ๊กถูก ตอนนี้ Facebook เขาออกขึ้นมาใหม่แล้ว ก็คือถ้าเพจจริงเนี่ยก็จะมีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง ก็จะต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกเป็นสีฟ้านะครับ อันนั้นคือเพจจริง นอกนั้นนี่ถือว่าเป็นเพจปลอมเลยแล้วกันนะครับ จะได้ง่ายต่อการสังเกต เพราะว่าถ้าแค่ยอดผู้ติดตามเนี่ย อย่างเพจผมเองเนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ 3 ล้านกว่าคน ก็มีการปลอมได้อีก มีคนหลงเชื่อ แต่มันจะมีเทคนิคหลายอย่างที่ทำให้พวกเราหลงเชื่อนั่นแหละ แต่จริงๆแล้ว ดูง่ายๆเลยนะครับ เพจจริงจะต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกเท่านั้น นะครับแล้วก็เวลาโอนเงินทั้งหลายแหล่ก็แล้วแต่พยายามโอนทางบริษัทนะครับอย่างของผมเองเนี่ยก็จะเป็นบริษัทพันปีจำกัดที่มีปัญหาเลยคือพวกสินค้าออนไลน์แบบนี้หมูหันเราจะเป็นกล่องแบบนี้เลยหลายคนก็ถูกหลอกเพราะว่าเราขายอยู่ 3,500 เขาก็ไปบูสต์โพสต์เหลืออยู่ 1,500 บางคนก็คิดว่ามันถูกนึกว่าเป็นเพจจริงก็หลงโอนเงินเข้าไปนะครับอันนี้ก็ฝากบอกนะครับดูเครื่องหมายติ๊กถูกก่อนอันดับแรกเพราะอันนี้ปลอมไม่ได้ นะครับเพราะมันเป็น feature ใหม่ของ Facebook เลยแล้วก็ที่สำคัญโอนเข้าบัญชีบริษัทพันปีจำกัดเท่านั้นนะครับ ลืมนะครับใครที่สั่งหมูหันหม่อมถนัดแดกหรือตามใจปรารถนานะครับต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับสังเกตดูในแฟนเพจแล้วก็ที่สำคัญต้องโอนบัญชีบริษัทพันปีจำกัดเท่านั้นนะครับบริษัทพันปีจำกัดเท่านั้นนะครับในการโอนเงินที่เราถูกหลอกถูกโกงกันก็จะมีแต่นี่แหละครับ เป็นหมูหันแบบ Delivery นะครับตัวละ 3,500 บาทนะครับไม่มีการจัดโปรใดๆนะครับแล้วก็รถหมูหันเนี่ยเราก็ standby ไปได้ทั่วประเทศเช่นกันก็ติดต่อที่แฟนเพจ จริงเท่านั้นนะครับก็คือติ๊กถูกนะอย่าไปโดนแฟนเพจปลอมหลอกอีกล่ะ นะครับก็เห็นใจทุกคนนะครับวันนี้ผมก็พยายามมาตามเรื่องให้เพื่อที่จะเอาผิด คนที่มันโกงพวกเราไปที่มันทำลายความเสียหายของพวกเราไปผมพยายามตามเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็จะไม่ยอมจบง่ายๆด้วยแล้วก็จะทำทุกทางเพื่อให้ สังคมมันอยู่ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อยู่แบบดีๆนะครับอย่าให้คนพวกเราเนี่ยมันมาโกงพวกเราหลอกพวกเราเพราะนั้นเราต้องรู้ทันมันไอ้พวกมิจฉาชีพเนี่ยสังเกตง่ายๆอย่าลืมอันนี้ง่ายที่สุดเครื่องหมายติ๊กถูกตรงท้ายชื่อของแฟนเพจ อันนี้เน้นหลายหลายครั้งหน่อยนะครับแล้วก็บัญชีบริษัทเท่านั้นที่น่าเชื่อถือที่สุดบริษัทพันปีจำกัดแล้วคุณจะได้หมูไปกินที่บ้านแน่นอน มารายการถกไม่เถียงต่อเลยนะครับเรื่องเพจปลอม รอดูได้เลยเพราะว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่แล้วเดี๋ยวกำลังจะออกรายการแล้ว เดี๋ยวรอดู ภาพบรรยากาศสดๆแล้วกัน
หมูหัน
ครับ
ชื่อดัง 3,500 บาท
ใช่
ไม่มีโปรใดทั้งสิ้น
ไม่อะ
1,599 นี่ไม่ใช่ อ่ะท่านธนกิจนะ
การโอนเงินเข้าบัญชีส่วนบุคคลเนี่ยนะครับให้ระวังเรื่องการซื้อขาย เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าผู้ประกอบการธุรกิจที่แท้จริงเนี่ยมักจะใช้เป็นนิติบุคคลเป็นหลัก
กูเพจจริงอ่ะแต่มึงเอาชื่อเสียงกูไปหากินอ่ะ
เออ อ่า
มึงรวยกว่ากูอีกอ่ะเพราะมึงไม่ได้ลงทุนเหี้ยอะไรเลย
อ่า โทษขอ
เพราะนั้นผมฝากหน่วยงานรัฐหน่อยทุกหน่วยแล้วกัน
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ฝากพี่ๆทุกคนนะวันนี้ขอบคุณรายการด้วยนะครับที่
ครับ ขอบคุณมากครับ
มีโอกาสผมก็เป็นตัวอย่างหนึ่งอ่ะ
ครับได้ครับ
ของคนที่ถูกกระทำ
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับขอบคุณมากครับพี่เสกครับท่านรองครับท่านธนกิจครับ
เดี๋ยวเราไปต่อ
แล้วก็ ดูพอเห็นผมนี่ปุ๊บทีเรารู้ละไอ้เดือนนี้กินนี่เยอะเราจะรู้เลย
งานปาร์ตี้กันเลย <laughs> มีปาร์ตี้ต่ออีกคืนนี้ยาวตั้งแต่เช้า
ว่าเรากินอะไรเข้าไปเยอะแล้วเราก็ไปลดไอ้ตรงนั้นลง
ยันดึก ไป ก็มาที่หน้าบ้านคุณเป๊กสัญชัยนะครับทีแรกบอกว่าจะเชิญเพื่อนๆมา50คนแต่กูว่าตอนนี้น่าจะ500คนแล้วก็จบคลิปแค่นี้แหละวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปบ้านเป๊กต่อวันนี้เป็นวันเกิดเป๊กนะครับสวัสดีครับ